สเตชัน โอ้ สวยงาม ตัวนี้เพิ่นเปิดใหม่ เปิดมาประมาณน่าสิได้ปีกว่าละมั้ง ได้แล้วล่ะ โอ้ สวยงามขนาดพี่น้อง คนหลายเด้ทางในนะ สิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งจัก 10 นาทีก่อนนะ
กราบสบายดี สบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คน พี่น้องป้องปาย แล้วก็สวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยนำ มื้อนี้บ่าวสุริพลก็ได้มีโอกาสมาตลาดโบ๊เบ๊นะพี่น้องเนาะ ตอนเช้า ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบ 6 โมงแล้วพี่น้อง บ่าวสุริพลสิพาพี่น้องไปรับชมตลาดเช้าของโบ๊เบ๊ โบ๊เบ๊สเตชันนะพี่น้องเนาะ สิพาพี่น้องไปรับชมเสื้อผ้าสวยๆ งามๆ พี่น้อง ไปพ้อกันเลยพี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศฟุตบาทถนนตอนเช้า ห้างสรรพสินค้าต่างๆ ว่าสิเป็นจั่งใดตลาดโบ๊เบ๊ ไปพบกันเลยพี่น้อง ไปเลย
สบายดีตอนเช้าพี่น้อง บรรยากาศตลาดโบ๊เบ๊ อันนี้คือถนน บรรยากาศนะครับ ยามเช้า เขาก็สิมีคนขายของนิดๆ หน่อยๆ เนาะ ข้างถนน ก็บ่หลายปานใด สิมีหลายแด่ก็พุ้นแหละ อยู่ทางในสเตชันเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวสุริพลสิพาพี่น้องข้ามไปเบิ่งทางในสเตชันเนาะ ไปพี่น้อง เข้าไปเบิ่งทางในสเตชัน เสื้อผ้าหลาย ถ้าผู้ใดสิมาซื้อกลับบ้านกลับซองสงกรานต์ก็มาได้เนาะพี่น้องเนาะ สเตชัน โอ้ สวยงาม ตัวนี้เพิ่นเปิดใหม่ เปิดมาประมาณน่าสิได้ปีกว่าละมั้ง ได้แล้วล่ะ บรรยากาศ บ่าวสุริพลก็บ่ค่อยได้มาย่างดอกกลางคืน อันนี้ก็สิเป็นคลองผดุงนะครับ คลองผดุงเกษม มันสิทะลุกับคลองแสนแสบ แสนแสบเนี่ยก็ระหว่างนั่งเรือไปประตูน้ำ บรรยากาศโบ๊เบ๊ยามเช้าก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง บรรยากาศดีหลาย แต่ก่อนเพิ่นสิมีขายบนฟุตบาทเนาะพี่น้องเนาะ แต่คุมื้อนี้เพิ่นจัดระเบียบใหม่ เพิ่นบ่ให้ขายแล้ว บรรยากาศ โอ้ เสียดาย บ่าวสุริพลสิได้ไปเปิดร้านก่อนเวลามันฮอดแล้วเนาะ เพราะว่าเวลามันจำกัดเนาะ 6 โมง 20 ก็สิได้ไปเปิดร้าน ถ้าบ่สิพาพี่น้องเข้าไปย่างชมข้างในตลาด เสียดายมาช้าไป เดี๋ยวมื้อใหม่เด้อพี่น้อง แล้วก็ว่าสิไปเที่ยวประตูน้ำนำ ว่าสิพาพี่น้องไปรับชมประตูน้ำ แล้วสวยงามขนาดพี่น้องคนหลายเลยทางในนะ สิพาพี่น้องเขาไปเบิ่งจัก10 นาทีก่อนนะ คนหลายแฮง เรื่องรถลูกค้าก็จอดเต็มเมื่อทีนะพี่น้อง พา เพื่อนๆเขาไปส้มจักหน่อยก่อน คนหลายแฮง คึกคักเลยพี่น้องเอ้ย เสื้อผ้าก็หลากหลาย กางเกงเจเจ นะครับ ว่าสิเป็นเอลซงเอลซ่า ซื้อกับบ้านกับซองเนาะพี่น้องเนาะสงกรานต์ มารีวิวเสื้อผ้าให้เพื่อนๆเบิ่ง พี่โก้ขายดี
ขายผ้า
<laughs> มาถ่ายเล่น เดี๋ยวก็ไปเปิดร้าน
เรื่อยๆเรื่อย
ขายดีนะครับพี่ ยังได้รอบๆน้ำมือ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเขาไปเบิ่งทางในนะพี่น้องเนาะ ก็สิมีแผงร้านว่างก็มีเนาะพี่น้องเนาะ เขาบ่ทันเปิดก็มีหลายเด้อถ้าผู้ใดสนใจ ก็มา ลองสอบถามมาย่างเบิ่งเนาะ เสื้อผ้านะครับโอ้สวยๆงามเลย เอ๊ะมืดๆราคาบ่แพงนะพี่น้องราคาถูกๆถือว่าเสื้อยืดนิดหน่อยบ่าวสิริพลก็จะได้ขอตัวยางออกเนาะ หาไปเปิดร้านก่อน
ขายดีพี่ จัดใหญ่เลยดูที่ไม้แขวน
เสื้อผ้ามากมายมหาศาล เสื้อกีฬาเสื้อผ้าม่านเสื้อผ้ายืดเต็มไปหมดเนาะพี่น้อง เสียดายมาช้าไปต้องไปเหตุงานก่อน ให้ถามมาเดี๋ยวมือใหม่จะสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเดี๋ยวออกไปทางนี้ไปดีกว่า คนหลายทางนี้สอบเขาก็ได้นั่นคือเก่าแหละ
เปิดหน้าร้านแล้วครับมีแต่โรงงาน
นี่ซ่อนนี่ เสื้อผ้าหลากหลายเลย สนใจก็มาย่างรับชมเลยนะพี่น้องเนาะ
ไส้ติ๋มค่ะ
ไปก่อนพี่น้องได้เวลาไปเปิดร้านแล้ว ร้านบ่าวศิริพลก็สิอยู่ทางสะพานสี่ นะครับ อันนี้ทางบ่าวศิริพลจะไปเปิดร้านเนาะ ไปพี่น้องไปเปิดร้าน
โอ้เมื่อวานที่ช่างมา ก็เปิดไฟเสร็จด้วยนะ ถ้าดูวันนี้เปิดอาการนี้